จุงกะสวัสดีครับ พูดภาษากูย ภาษากวย หรือภาษาส่วยกับพี่แดงนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกพูด เกี่ยวกับ คำว่าไปไร่ไปนา ก็เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวกูยนะครับ แล้วก็เป็นชาวนาชาวเกษตรกรมาแต่ดั้งเดิมนะครับ บางส่วนก็มีอาชีพเลี้ยงช้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปนาไปไร่ จีแซ จีไซ จีแซก็คือไปนา จีไซก็คือไปไร่นะครับ จีแปลว่าไป แซแปลว่านา จีแปลว่าไป ไซแปลว่าไร่นะครับ จีแซ จีไซ นา แซ แซ ข้าว อันนี้หมายถึงข้าวที่ปลูกในท้องนาในทุ่งนานะครับ ข้าวนะครับ ซอ ซอ ข้าวเปลือกก็จะพูดว่าซอ ซอ ข้าวสาร ก็พูดว่ากาว กาว ไถนา จูลแซ จูลแซ ดำนา ถุงซอ ถุงซอ นาดำ ซอถุง ซอถุง นาหวาน ซอปลอ ซอปลอ กล้าข้าว ขนาบ ขนาบ ใส่ปุ๋ย เซอร์ชีล เซอร์ชีล คำว่าชีแล้วก็กระดกลิ้นนิดนึงนะครับ เซอร์แปลว่าใส่นะครับ ชีลแปลว่าปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย เซอร์ชีล เซอร์ชีล ข้าวตั้งท้อง เซอร์ซอพุง ซอพุง แปลงนา บัวแซ บัวแซ คันนา กนาบ กนาบ เกี่ยวข้าว กักซอ กักซอ สีข้าว ซีซอ ซีซอ ฟางข้าว เจาะ เจาะ ไร่ ไซ ไซ นาดอน แซโค แซโค นาลุ่ม แซหลุม แซหลุม สวน กัว กัว ไร่มัน ไซอะปอง ไซอะปอง ไร่อ้อย ไซกระตูม ไซกระตูม ไซก็คือไร่นะครับ กระตูมก็คืออ้อย ต่อเป็นตัวอย่างประโยคนะครับ สวัสดีจงกะ ทักทายกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างปีนี้ เกิดนาเนียเนื้อมอกะเน เกิดนาเนียเนื้อมอกะเน เกิดนาเนียเนื้อก็คือเป็นอย่างไร กมอแหนก็คือปีนี้นะครับ เกิดนะเนียนึกมอแหน เกิดนะเนียนึกมอแหน ปีนี้ฝนแล้งปีนี้นะครับ ฝนแล้งปีนี้ ขออภัยครับ ฝนแล้งปีนี้ ปลาแล้งกมอแหน ปลาแล้งกมอแหน ปลาแล้งก็คือ ฝนแล้งนะครับ กมอแหนก็คือปีนี้ ไม่ได้กินหรอกปีนี้ ปะบืนจาเออกมอแหน ปะบืนจาเออกมอแหน ปะบืนจา ปะบืนจาเออก็คือไม่ได้กินหรอก กมอแหนก็คือปีนี้ ประมาณว่าฝนแล้งแล้วไม่ได้กินไม่ได้อะไรหรอกปีนี้เหมือนไม่ได้ผลผลิตหรอก ขาดทุนนะครับ ปะบืนจาเออกมอเนปะบืนจาเออกมอเน ทางอุดรเป็นยังไงบ้าง นาอุดรเกิดอันเนี้ยเนอะ นาอุดรเกิดอันเนี้ยเนอะ นาอุดรก็คือทางอุดร เกิดนะเนียเนอะ ก็หมายถึงเป็นอย่างไรบ้าง นาอุดรเกิดนะเนียเนอะ นาอุดรเกิดนะเนียเนอะ ปีนี้ฝนดีข้าวงามอยู่ ปีนี้ฝนดีข้าวงามอยู่ กมอเนเมียดี ซอกนับเฮย กมอเนเมียดีซอกนับเฮย กมอแนเมียดี ก็คือปีนี้ฝนดี ซอกนับเฮย ข้าวงามอยู่ กมอแนก็คือปีนี้เมียดีก็คือฝนดี เมียก็คือฝนนะครับดีก็คือดี ซอ ซอหมายถึงข้าวกนับหมายถึงงามนะครับ กมอแนเมียดี ซอกนับเฮย คุณได้ทำไร่อ้อยด้วยไหม คุณได้ทำไร่อ้อยด้วยไหม มวงวัวใส่กระตูมนางเทมวงวัวใส่กระตูมนางเทมวงวัวก็หมายว่าคุณได้ทำ ใส่กระตูมก็คือไร่อ้อยใส่ก็คือไร่นะครับกระตูมก็คืออ้อย นางเทก็ด้วยไหมมวงวัวใส่กระตูมนางเทมวงวัวใส่กระตูมนางเท ไม่ได้ทำทำแต่ไร่มัน ปะบืนวัววัวติใส่อปอง ปะบืนวัววัวติใส่อปอง ปะบืนวัวหมายถึงไม่ได้ทำ วัวติวัวติหมายถึงทำแต่ ใส่อปองก็คือไร่มันใส่ก็คือไร่นะครับอปองก็คือมันนะครับ ปะบืนวัววัวติใส่อปอง ปะบืนวัววัวติใส่อปอง ราคาดีไหมปีนี้ ตะเกียดีเทกมอเน ตะเกียดีเทกมอเน ตะเกีย หมายถึงราคา ดีเท หมายถึงดีไหมกมอเนปีนี้ ตะเกียดีเทกมอเนตะเกียดีเทกมอเน พอได้โย ไอก็คือกูเฮ้ยไอก็คือกูเฮ้ยพอได้อยู่นะครับ ไอก็คือกูเฮ้ย ไอก็คือหมายถึงพอได้นะครับ กูเฮ้ยก็คืออยู่นะ ไอก็คือกูเฮ้ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ พูดภาษากูย ภาษากวย หรือภาษาส่วยกับพี่แดงนะครับ คำเกี่ยวกับไปไร่ไปนาเป็นคำศัพท์ ที่ น่าจะสอดคล้องกับ ตัวผมมากที่สุดนะครับ ในบท คลิปตัวนี้นะครับ ไปไร่ไปนาก็จะบอกถึงวิถีชีวิต แล้วก็คำพูดพื้นฐานทั่วไป ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างจะ ตรงเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนหน้าทำไร่ทำนา นะครับพอดีเลยนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากให้เรามีส่วนร่วมอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่อนุรักษ์แล้วก็ เผยแพร่แล้วก็อนุรักษ์ภาษากูย ภาษาส่วยของเรานะครับ ก็สามารถส่งคลิปหรือว่าบทสนทนา มาทางที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจุงกะสวัสดีครับ